อันนี้เป็นเขาอธิบายวิธีการนะครับ ทำตาล
ทั้งช่อจะมีงวงเยอะ แต่ถ้าช่อมันเล็กเวลาทำน้ำตาลอย่าใช้มาก ใช้สักในการช่อ
ที่เขียนตามบ้านเรา
แล้วไอ้สองงวงนี้ก่อนที่มันจะหยด ผมจะต้องบีบนวดให้ช้ำก่อนหกวันบนยอด ด้วยไม้อันนี้เขาเรียกไม้คาบนะครับ ในสภาพใช่ครับ ในสภาพที่มันก็เสียบแบบนี้ไว้หนึ่งข้าง คนนะจ๊ะ
จับลูกเหรอเจ็บไหม
มาถึงวัดแน่นอนนะจ๊ะ จับใส่ทีละงวงแบบนี้นะครับ ทีนี้ในการบีบนวดรีดน้ำตาลหกวันนั้น หนึ่งกับสองวันแรกเป็นการแค่ทำความคุ้นเคยกระตุ้นเตือนเขานะครับว่า ทั้งสองงวงนี้คุณโดนบีบหกวันแน่นอนนะครับ บีบไปงวงละหนึ่งเที่ยวเบาๆแบบนี้
นวดนวดเขาเรียกนวด
วันแรกทั้งสองงวงที่ใช้บีบนวดงวงละแค่นี้ พรุ่งนี้วันที่สองบีบเขาซ้ำไปที่เดิมงวงละหนึ่งเที่ยวให้หนักขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ยิ่งกว่าตอนเนี่ย
เราก็ดึงไม้ถอยหลังมานิดนึง
หนักเข้าไปอีก
ดีนะของเราไม่ต้องโดนบีบนวด
เป็นบุญแล้วพี่ นะครับ วันที่สองก็บีบนวดงวงละแค่นี้ ธรรมชาติของงวงเหล่านี้เวลามันเริ่มโดนบีบ มันจะค่อยๆสร้างผิวตัวเองให้หนาขึ้น แล้วก็แข็งขึ้นนะครับ
เออ
ที่เขาสร้างมาแข็งและหนาบริเวณด้านนอก
แข่งแล้วนะ
เขาจะเป็นตัวที่ไปกดแกนกลางข้างในงวงเหล่านี้ ให้มันค่อยๆช้ำแล้วก็ฉ่ำน้ำไปทุกวัน ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตามันเริ่มเจ็บก็คือมันเริ่มช้ำ พอเขาเริ่มปรับตัวได้แบบนี้ ตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่ห้า ทีนี้บีบไปงวงละสามเที่ยวให้หนักขึ้นไปทุกวันนะครับ ดึงมาอีกนิดนึง อันนี้คือหนึ่งเที่ยว กลับมาเริ่มใหม่จนครบสามเที่ยวทั้งสองงวงนะครับ วันที่สี่ดึงมาอีกนิดนึง วันที่ห้าดึงเข้ามาอีกนะครับมันจะหนักขึ้นทุกวัน วันที่หกวันสุดท้ายนะครับให้ตายกันไปข้างนึง ครับแล้วก็บีบไปสักสี่เที่ยวต่องวงนะครับ ไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะ
จริงๆ ไอ้คนทำมันยังไม่เท่าไหร่ไอ้คนคิดคนแรกเนี่ยคิดยังไงก่อน
ทีนี้พอเขาบีบนวดเสร็จครบหกวันนะครับไอ้สองงวงที่เขาบีบไว้กระจัดกระจายพวกนี้จะต้องจัดการมัดให้ปลายมันใกล้ๆกันเพื่อให้มันหยดที่เดียวกันนะครับ ก่อนมัดเอาเนื้อส่วนเกินออกนิดนึง เรื่องนี้สิบต่อหนึ่งลุยกันมาแล้วนะครับ
เราอยู่ฝั่งสิบ
สิบพี่ฝั่ง
ให้อยู่
ฝั่งหนึ่งตายแน่นอน
สิบตอนหนึ่ง
พออยู่ฝั่งสิบเหมือนกันเลยนะ
ใครใครยังอยู่ทางหนึ่งแล้ว
ครูบาอาจารย์สอนไว้ว่า ตีกันฉันป่วย เรื่องกินบอกด้วยถึงป่วยก็ไปนะครับ
เรื่องตาย
พูดไม่เอา
ส่วนใหญ่มันจะมีกี่งวงสาม
ส่วนใหญ่จะมีสามแต่ช่อหนึ่งจะมีหลายงวง
อ๋อแต่ช่อหนึ่ง
พอมัดเสร็จมันจะรวมกันแบบนี้นะครับแต่เนื่องจากว่ามันคือที่อยู่ของดอกและเกสร ชาวบ้านจะต้องทำลายดอกที่ผุดออกมาใหม่ และที่ซ่อนอยู่ในงวงเหล่านี้ทิ้งให้หมดอย่าให้เขาบานได้อีก ถ้าไม่ทำลายดอกทิ้งเวลาปาดน้ำตาลมันจะไม่ค่อยหยดมันไปเลี้ยงดอกหมดนะครับ วิธีการทำลายดอกก็โดยการใช้น้ำใส่กระบอกให้เต็มน้ำธรรมดานะครับ เอาขึ้นไปแช่ไว้ให้มิด หลักการก็คือทำให้ดอกมันสำลักน้ำตายโดยการแช่น้ำ จับกดน้ำไว้สองวันสองคืนนะครับ
มัด
น้ำน้ำจะเริ่มซึม
นอกจากนวดแล้วก็กดน้ำ
มัดถ่วงน้ำเลย
เอางี้ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูท่อนหนึ่งว่าทำไมต้องกดน้ำนะครับ
กดน้ำอยู่ในหัวอยู่ในหัวตลอดเวลา จะได้กิน ความคิด
เพราะว่าในหนึ่งวงเหลืองๆพวกนี้ มีดอกอัดแน่นตั้งแต่หกถึงสิบสองดอกอัดแน่นกันอยู่นะครับ บานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็ร่วงแล้วก็ผุดขึ้นมาใหม่อีกนะครับ อันนี้ดอกทั้งหมดเลยนะครับที่พร้อมจะบานนะครับ
นี่ดอก
ครับผมดอกทั้งหมดเลยนะครับ เขาบานเล็กๆประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงร่วงแล้วก็ผุดขึ้นมาใหม่อีกนะครับ
เอาล่วงไปแล้วก็บานขึ้นจากที่เก่าอย่าง
ที่เก่ามันมีเยอะไง แล้วงวงที่ยาวประมาณสี่สิบเซนตรงนี้นะครับ ผมเคยนับได้ถึง ห้าพันสองร้อย ดอก ไอ้สองงวงนี้ถ้ามันไม่ฝ่อในการแช่น้ำประมาณ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย ดอกยังไงก็ไม่ค่อยหยดนะครับ ดอกพวกนี้จะดูดสารอาหารดูดน้ำเลี้ยงพร้อมทั้งสมานตัวเองทั้งหมด พอแช่น้ำไว้สองวันสองคืนดอกมันก็ฝ่อ น้ำก็หมดประโยชน์ถอดแล้วก็เททิ้ง นะครับ พรุ่งนี้เช้าเอามีดไปเชือดที่ปลายงวงแบบนี้ ถ้าหยดเป็นสีแดงไม่ใช่น้ำตาลนะจ๊ะ
เลือดเลือดกูเอง
มือนี้ประจำเมื่อก่อน
เลือดเลือดกูเอง ปาดปาดทีละเท่านี้ไหม
จริงๆเวลาปาดจริงๆประมาณสักมิลหนึ่งไม่เกินสองมิลนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูนะครับว่าทำไมมันหยด ทำไมมันหวานนะครับ เพราะว่างวงที่เราบีบเรานวดทุกวันมันช้ำทุกวัน ช้ำจนทำให้แกนกลางของงวงเหล่านี้มันอักเสบข้างน้ำจากการบีบไปทั้งหมด ดอกมันฝ่อจากการโดนน้ำแช่มันก็ไม่ดูดน้ำเลี้ยงหรือสารอาหารนะครับ มันมีแผลจากการปาดตัดงวงเหล่านี้มันก็หยดก็คือมันคายออกแบบที่เราเลือดออก ทีนี้ตัวความหวานที่มันผลิตขึ้น ก็คือส่วนที่ใบเขากระตุ้น ให้งวงเหล่านี้และที่อยู่ในช่อเดียวกันตรงนี้หลั่งออกมาเพื่อล่อแมลงมาตอมดอก หลั่งแล้วมันไม่ออกทางดอกเพราะมันฝ่อ มันก็เลยผสมรวมไปกับน้ำที่หยดออกมานะครับ เวลาเคี่ยวน้ำตาลเราถึงต้องใช้ความร้อนต้มสกัดเอาน้ำออก ให้อยู่แค่ตัวความหวาน ทีนี้พอเขาเริ่มหยดเย็นขึ้นไปเราก็เชือดบางๆนิดนึง เอากระบอกไม้ไผ่ที่ลมควันฆ่าเชื้อ ใส่ไม้พยอมเป็นสารกันบูดไปสักสองสามชิ้นไปรอไว้ พรุ่งนี้เช้ามืดเก็บเสร็จก็ต้องเชือดอีก ทำให้เป็นแผลใหม่ทุกวันเช้าเย็นรอเก็บไปทุกวันจนกว่าเขาจะไม่หยด นะครับ งวงยาวขนาดนี้ถ้าฝนไม่ตกบ่อย บางทีเก็บน้ำตาลได้นานถึงเดือนครึ่ง นะครับแต่ต้องขึ้นไปหั่นทุกวันเช้าเย็นนะครับ
ช่อเลย
เวลาเคี่ยวเป็นน้ำตาลข้นน้ำตาลปี๊บ ต้องรวมน้ำตาลดิบประมาณเจ็ดลิตรครึ่ง เคี่ยวให้เหลือหนึ่งลิตร เวลากวนเสร็จได้ประมาณกิโลหนึ่งแค่นั้น นะครับ
ให้ขึ้นไปดู
แล้วถ้าฝนตกนะครับ
ตัดแล้วก็
ถ้าฝนตกน้ำลงกระบอก
คือถ้าฝนตกอ่า
คือเป็นทุกต้น
สมมุติว่ามันให้ขึ้นกระบอกอยู่นะครับถ้าฝนตก
ก็นั่นอยู่
น้ำเต็มกระบอก
ตกปลูก
อนุภาคของน้ำตาลหนักกว่าน้ำจะนอนอยู่ครึ่งหนึ่ง
นะให้เททิ้ง
ข้างบนเป็นน้ำฝนแล้วก็เททิ้งไปครึ่งหนึ่ง
แกเหมือน
แต่ฤดูฝนนะครับส่วนมากชาวบ้านจะไม่ขึ้นเพราะว่า
พาวางเสาเข็มได้เลย วางเสาเข็มตรงเป๊ะ
อืม
ส่วนใหญ่อยู่ตามท้องนา เวลาเขาทำนาต้องลุยน้ำไปขึ้น
ก็เหมือน
มันเป็นเรื่องยากเขาก็เลยหยุด
ก็ทำให้มันตรงได้เนาะ
ไปทำช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งช่อดอกเยอะกว่า
ทำให้นอนเหมือน
มันเหมือนง่ายเนาะ
มะพร้าวฮาวาย ลาดพื้น
นะครับ นี่คือความเก่งของบรรพบุรุษพวกเรา
สามต้นมาวางเรียงเองได้ป่ะ ที่ไม่ตรง
ที่ทำกันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ต้องดัดตั้งแต่เล็กเลย
อ่าแล้วก็จำไว้เลยนะครับ ว่าอยู่บนยอดอย่าตกลงมานะครับ
กระจูตรงช่อหลอด มันโดนลมไง
มะพร้าวไม่ต้องนวด